สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวสกุณาเงินดอนวันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับความหมายของการนำเข้า Import การส่งออก Export และภาษีที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกสินค้าเพื่อให้เข้าใจบทบาทของการค้าระหว่างประเทศค่ะ Export คืออะไร Export หรือการส่งออกคือการขายหรือจัดส่งสินค้าและบริการจากไทยไปต่างประเทศผ่านบกน้ำอากาศโดยดำเนินการศุลกากรผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Paperless สินค้าหลักเช่นเกษตรกรรมอุตสาหกรรมการเกษตรอัญมณีเชื้อเพลิงและเหล็กสำหรับอุตสาหกรรม Import คืออะไร Import หรือการนำเข้าคือการนำสินค้าเข้าจากต่างประเทศเพื่อใช้หรือทำธุรกิจสินค้ามักเป็นของที่ไม่มีหรือผลิตไม่ได้ในประเทศต้องปฏิบัติตามกฎศุลกากรสินค้านำเข้าหลักเช่นวัตถุดิบเช่นโซเดียมเครื่องจักรเชื้อเพลิงสินค้าอุปโภคบริโภคและสินค้ายานยนต์ ภาษีศุลกากรคืออะไร ภาษีศุลกากรคือภาษีหรือเงินรายได้ที่รัฐเก็บจากการนำเข้าส่งออกสินค้าตามกฎหมายศุลกากรและพิกัดอัตราศุลกากร ความสำคัญของการนำเข้าส่งออกคืออะไร 1. การนำเข้าและส่งออกสินค้าเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ทำให้เกิดการหมุนเวียนของรายได้ในประเทศ 2. การนำเข้าสินค้าช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถหาสินค้าที่มีคุณภาพดีราคาถูกหรือมีรูปแบบใหม่ๆที่ไม่มีในประเทศมาใช้หรือจำหน่าย 3. การส่งออกสินค้าช่วยให้ผู้ผลิตสามารถขยายตลาดเพิ่มยอดขายและสร้างรายได้เข้าประเทศ 4. การนำเข้าส่งออกยังเป็นตัวชี้วัดความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและส่งผลต่อดุลการค้า 5. มีผลต่อการวางแผนต้นทุนธุรกิจเช่นการเลือกทำเลตั้งโรงงานหรือคลังสินค้าเพื่อใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี 6. ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมภายในประเทศ เพื่อรองรับการแข่งขันในตลาดโลก ต่อไปดิฉันจะนำเสนอบทที่ 6 ซึ่งเกี่ยวกับคลังสินค้าทัณฑ์บนและเขตปลอดอากรโดยจะอธิบายถึงความหมายลักษณะและประโยชน์ของทั้งสองรูปแบบในการบริหารจัดการสินค้าในธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ 1. คลังสินค้าทัณฑ์บนคืออะไร คลังสินค้าทัณฑ์บนเป็นการให้สิทธิประโยชน์แก่ผู้ส่งออกตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของคลังสินค้าทัณฑ์บนตามมาตรา 8 และ 8 ทวีแห่งกฎหมายศุลกากรพุทธศักราช 2469 โดยงดเว้นการเก็บอากรขาเข้าและขาออกแก่ของที่นำเข้ามาจากต่างประเทศและเก็บในคลังสินค้าทัณฑ์บนเพื่อส่งออกไปยังนอกประเทศ ทั้งนี้ไม่ว่าจะส่งออกในสภาพเดิมเหมือนและที่นำเข้าหรือในสภาพที่ได้ผลิตผสมหรือประกอบเป็นอย่างอื่นทั้งนี้คลังสินค้าทัณฑ์บนที่กรมศุลกากรประกาศกำหนดให้มีการจัดตั้งเพื่อขอรับสิทธิ์ 2. เขตปลอดอากรคืออะไร เขตปลอดอากรหมายถึงเขตพื้นที่ที่กำหนดไว้สำหรับการประกอบอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมหรือกิจการอื่นที่เป็นประโยชน์แก่การเศรษฐกิจของประเทศ โดยของที่นำเข้าไปในเขตดังกล่าวจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ 3. ประโยชน์ด้านภาษีอากรมีกี่ประเภท คลังสินค้าทัณฑ์บนประเภทโรงผลิตสินค้า เช่นโรงงานแปรรูปอาหาร คลังสินค้าทัณฑ์บนทั่วไป เช่นโกดังเก็บสินค้าแฟชั่นรอส่งออก คลังสินค้าทัณฑ์บนประเภทร้านค้าปลอดอากร เช่นดิวตี้ฟรีในสนามบิน คลังสินค้าทัณฑ์บนทั่วไปสำหรับจัดแสดงสินค้าหรือนิทรรศการ เช่นงานแฟร์สินค้าต่างประเทศ คลังสินค้าทัณฑ์บนทั่วไปสำหรับเก็บน้ำมัน เช่นคลังน้ำมันกลางทะเล คลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับอู่ซ่อมหรือสร้างเรือ เช่นอู่ต่อเรือ และเขตคลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับประกอบการค้าเสรี เช่นเขตเศรษฐกิจพิเศษ 4. สิทธิประโยชน์เขตปลอดอากรมีอะไรบ้าง ยกเว้นอากรขาเข้าขาออก ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT ใช้อัตราภาษี VAT 0% สำหรับสินค้าบางประเภท ยกเว้นภาษีสรรพสามิต ยกเว้นภาษีสุราการปิดสแตมป์และค่าธรรมเนียม ได้นำวัตถุดิบสินค้าเข้าเพื่อผลิตเพื่อส่งออกได้ง่ายขึ้น ได้รับยกเว้นหรือคืนอากรตามกฎหมาย กำหนดเงื่อนไขชัดเจนเมื่อนำของออกจากเขตปลอดอากร ใช้มาตรการลดขั้นตอนควบคุมคุณภาพมาตรฐานในบางกรณี การนำเสนอของดิฉันในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจรับฟังหากมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติมยินดีรับฟังค่ะขอบคุณค่ะ